วันนี้พวกเราแนะนำตัวเริ่มจาก
เอามาจากทางนี้ก่อนก็ได้
ก็ผมชื่อว่าโทมัสนะครับทีทัศน์จึงมีรัตน์ครับ ก็อยากฝากผลงานก็คือว่าจะมี เรื่อง2โปรเจกต์ของผมนะครับ ก็เป็น Punk Spy แล้วก็ พี่เจตคนกลางครับ ก็ฝากรอติดตามด้วยครับ ตอนนี้ก็ยังเวิร์กช็อปอยู่ครับเดี๋ยวให้ ได้พี่ทีมต่อเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อยิมปริญญากรนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมถ่ายทำพี่เจตคนกลางอยู่นะครับ แล้วก็คิดว่าเร็วๆนี้ครับ เพราะว่าพี่ชีวินก็กำกับเรื่องนี้ด้วย เห็นพี่ชีวินกำลังเริ่มวางโปรเจกต์ว่าจะวันไหนกันแน่ฮะ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับติวเตอร์กรพัฒน์นะครับ ก็แสดงพี่เจตคนกลางกับยิมนะครับ ผมก็ น่าจะเร็วๆนี้เลยก็เห็นแบบพี่ออฟพี่ชีวินกำลังประชุมอยู่ ก็อาจจะเริ่มถ่ายทำประมาณเดือนหน้าครับผมแล้วก็อาจจะมีการบวงสรวงสำหรับพี่เจตใหม่ด้วยครับผม แล้วก็มี The First Love Manual ใช่ไหม
ครับ
ก็อาจจะถ่ายประมาณเดือน 8 เดือน 9 ครับ ประมาณ 1 เดือนครับผม
คนต่อไปแนะนำตัวลูก
สวัสดีครับ ชื่อเก่งนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีผลงานครับ ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างเตรียมตัวครับ มี เรียนร้องเพลงแล้วก็เวิร์กช็อปนิดหน่อยครับ ก็เข้าฟิตเนสด้วย ยังไงก็ ติดตามผลงานได้ ท้ายปีครับ มีแน่นอนครับ
เป็นไงบ้างคะกับความรู้สึกวันนี้ได้มาร่วมงานเนาะเป็นส่วนหนึ่งเนาะ
ครับ รู้สึกดีใจมากๆครับ เพราะว่าเป็นการเจอพี่มาร์คในครั้งแรกของผมครับ ก็เลยรู้สึกตื่นเต้นด้วยครับ
ก็ผมก็ดีใจมากเพราะว่าได้กลับมาร่วมงานกับทาง EVEANDBOY อีกครั้ง แล้วก็วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากที่จะได้เจอพี่มาร์คครั้งแรกครับผม
แสดงว่าเราเป็นแฟน
ก็ติดตามอยู่ครับผม
สำหรับผมก็รู้สึกวันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากเลยครับ ที่ผมจะได้มาร่วมงาน EVEANDBOY ครั้งแรก แล้วก็จะได้เจอพี่มาร์คตัวจริงๆเป็นครั้งแรกเหมือนกันครับ
ครับสำหรับผมก็ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าได้ติดตามพี่เขาผ่านทาง แฟชั่นผ่านทางอินสตาแกรมรู้สึกตื่นเต้นมาก แล้วก็เป็นอีเวนต์แรกด้วยครับ
พูดถึงผลิตภัณฑ์หน่อยส่วนมากเราใช้ผลิตภัณฑ์อะไรบ้างเพราะพูดถึง EVEANDBOY เราจะมีผลิตภัณฑ์ต่างๆเยอะแยะมากมายเลย
ยิมใช้อะไรหน้าใสขนาดนี้คะลูก
ใช้มาร์กหน้าครับ แล้วก็ใช้ Dr.Jill ครับ ก็สำหรับใครที่หาซื้อใน EVEANDBOY ก็มีนะครับ Dr.Jill นะครับ
ใช่ครับ
ก็มีรูปหน้าพวกเราสองคนอยู่บนกล่องด้วยนะฮะก็ใครๆเดินผ่านแบบเอ๊ะเอ๊ะก็ฝากหยิบกลับบ้านด้วยนะครับ
แล้วผมก็มีน้ำหอมครับ แล้วก็มีเซรั่ม Dr.Jill ครับผมก็เหมือนกันเหมือนยิมครับผม ก็ฝากด้วยนะครับ
ของผมก็เป็นสกินแคร์ครับ exfoliating cream แล้วก็เป็น ตัว cleansing foam ครับส่วนใหญ่ แล้วก็บางครั้งก็ซื้อน้ำหอมบ้างครับใช่น้ำหอมหอมมาก
ผมก็เป็นผลิตภัณฑ์ ในการล้างหน้าอะไรพวกนี้ครับทั่วไปครับสกินแคร์ก็ EVEANDBOY ครับ
พูดถึงงานแต่ละคนนะครับมีงานอะไรที่แบบอัปเดตให้แฟนได้ติดตาม
อ่ะอัปเดต
ก็ตอนนี้ก็ มันมีบางอย่างที่ยังมีไปถ่ายทำแล้วบ้างฮะแต่ว่าเรายังไม่ได้ spoil ฮะแต่ว่า
ใช่
ครับนั่นแหละฮะแล้วก็คิดว่า เดือนหน้าครับน่าจะได้ถ่ายพี่เจตแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมีเวลาที่จะต้องเตรียมตัวก่อนที่จะไปถ่ายทำเรื่องที่เกาหลีด้วยครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเหลือเวลาประมาณ2เดือนแล้วน่าจะถ่ายกันแบบ เต็มๆยาวๆทั้ง2เดือนที่จะถึงนี้เลยนะครับ
ใช่ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงการปรับบทพี่เจตครับผมเพราะว่า เนื่องจากมันต่อจากอย่าเล่นกับอนนท์ใช่ไหมครับก็จะมีการปรับบทแล้วอาจจะมีแบบนักแสดงใหม่มาด้วยก็อาจจะมีเด็กในค่ายหรือว่าเด็กนอกค่ายก็
ใช่
อยากให้รอติดตามครับผม
ใช่เพราะของเราจะมีคู่2ที่จะเพิ่มขึ้นมาฮะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยรอติดตามด้วยนะฮะว่าคู่2ของพี่เจตคนกลางเนี่ยจะเป็นใครนะฮะก็อยากให้ทุกคนรอช่วยลุ้นช่วยเชียร์กันนะฮะ
อย่าง
ก็คือจะเพิ่มจากตัวนิยาย
ใช่ครับมีปรับเนื้อเรื่องเนื้อหาบ้างครับเพราะว่า มันมีการ on air คนละแบบ
อ่าอย่างไปถ่ายที่เกาหลีคือถ่ายเยอะขนาดไหนอะคะ
ใช่ครับ
เกาหลีนี่คืออีกโปรเจ
ที่
อีกโปรเจกต์หนึ่งใช่ไหม
กต์หนึ่งเนาะ
ใช่ครับ
เป็น
เป็นซีรีส์ครับ
เป็นซีรีส์ของทางเกาหลีเลยครับที่เราจะได้เป็นเล่นเป็นคู่หลัก
อ่าก็คือเล่นเป็นคู่กัน
ครับผม
เล่นเป็นคู่กันเอง
เลย
ใช่ครับเล่นเป็นคู่กันเลยครับซึ่งเป็น
ใช่ครับ
production ของทางเกาหลีใต้100%เลยครับ
ใช้ภาษาอะไรในการสื่อสารนะคะ
เออพูดเกาหลีเลยไหม
อ๋อ
ไม่มัน
ก็
ไอ้นี่กันใช่ไหม
เป็นคู่กัน
ใช่
ที่สัมพันธ์เกาหลีไทยใช่ป่ะคะ
อ๋อ
อันนี้ป่ะ
ใช่
ครับ
ที่
ใช่ครับผม
เป็นภาษาเกาหลีครึ่งหนึ่งแล้วก็ภาษาไทยครึ่งหนึ่งครับแต่ส่วน
ใช่ช่วงนี้ก็มีการเรียนเกาหลีเพิ่มด้วยครับผม
ใช่ครับ
เตรียมพร้อมตัวเองไปถึงไหนคะเพราะเราต้อง go inter เราไปร่วมงานกับต่างชาติต่างประเทศ
ก็มีเรียนภาษาเกาหลีครับในช่วงนี้ซึ่งพวกเราก็คิดว่าอยากใช้ภาษาเกาหลีให้มันมากขึ้นหรือว่า up level ตัวเองให้มันเก่งขึ้นด้วยฮะก็เลยพยายามเรียนภาษาเกาหลีหรือว่าพยายามพูดให้มันได้เพราะว่าเวลาในการที่ไปถ่ายจะได้แบบใช้ภาษาเกาหลีแบบ เพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ มี
แล้วก็มี เดี๋ยวขอฝากเรื่องอย่าเล่นกับอนนท์หน่อยนะครับพอดีว่าเพิ่งจบไป
ครับ
เพิ่งจบไป
ก็10 EP ครับสามารถ
ดูย้อนหลัง
ดูย้อนหลังได้ทาง
อาชีอีครับ
YouTube
<laughs> ผมมา
เราจะมี2ช่องทางนะครับก็จะมี Mandee Channel ครับก็เป็น
มีสองช่องทางครับ
YouTube นะครับแล้วก็ Uncut ที่ iQIYI ครับผม
ใช่ครับ
ติวเตอร์ที่ล่าสุดที่แต่งชุดลิเกเป็นไงบ้าง
อ๋อที่แต่งชุดลิเกนั้นจะเป็นซีรีส์เรื่องภารกิจลับฉบับแฟนดอมนะครับก็สามารถรับชมได้นะครับก็ทุกวันศุกร์วันเสาร์เวลา2ทุ่มที่ 2ID ครับผม
เป็นครั้งแรกที่ใส่ชุดลิเกป่ะคะ
โอ้ครั้งแรกเลยครับ ก็ตื่นเต้นมากวันนั้นคือไม่คิดว่าแบบเรียกว่าอะไรอะที่เราสวมหัวคือหนักมากแล้วก็แบบต้องติดขนตาติดขนตาติดอะไรครับผมก็
อ่าก็คือจัดเต็มแต่งเต็ม
รู้สึกตื่นเต้นแล้วดีใจที่แบบได้แต่งชุดลิเกครั้งแรกครับผม
ยิมเห็นแล้วเป็นไงบ้าง
แอบดูอยู่ฮะตั้งแต่ EP แรกครับกับติวเตอร์กับนิวฮะเล่นน่ารักมากครับก็มีความกุ๊กกิ๊ก
อยากไปแต่งบ้างไหมแบบนี้พอเห็นเขาแล้ว
โอ้ยผมชอบครับผมชอบอะไรที่แปลกใหม่ครับผมชอบได้ทำสิ่งใหม่ๆฮะก็อยากลองดูฮะถ้ามีโอกาสครับ
อ่า ให้แฟนๆติดตามเราแล้วล่ะ
ให้ฝาก ผลงานหน่อยครับ
ครับผมก็อยากฝากผลงานของพวกเราทั้ง 4 คนนะครับติวเตอร์ยิมแล้วก็โทมัสกับพี่เก่งนะครับ ก็พวกเราก็จะมีพี่เจตคนกลางนะครับ The First Love Manual นะครับแล้วก็จะมีพังสปายของโทมัสแล้วก็ของพี่เก่งก็ยังบอกไม่ได้ครับผมว่าเรื่องอะไร ก็อยากรอติดตามผลงานของพวกเราทั้ง 4 คนด้วยนะครับผม
โอเคนะคะ ถ่ายรูปค่ะ เดี๋ยวเป็นติวเตอร์ยิมนะคะ โอเคนะคะถ่ายรูป เดี๋ยวมีช็อตรวมกันนะจ๊ะ